สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับการเรียนรู้เล่มนี้ค่ะลูก พัฒนาอัจฉริยะ QS นั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่ลูกจะไปเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เรามารับฟังเพลงสนุกๆกันก่อนนะคะ
บาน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 เจ้าเอ๋ย ใยเจ้าจึงบาน วันนี้เธอไม่เหมือนเมื่อวาน วันนี้เธอผลิดอกเบ่งบาน อวดสีสัน ส่งกลิ่นไกล ดึงดูดใจให้ใครใครมาช่วยเธอขยายพันธุ์ นกตัวน้อยและเหล่าแมลง ช่วยนำพาเกสรดอกไม้ จากดอกนี้ไปดอกนั้น มีน้ำหวานตอบแทนน้ำใจ ให้เกสรตัวผู้ตัวเมีย ได้ไปเจอกันอยู่ร่วมกันไว้ จากดอกไม้กลายเป็นผลไม้สืบพันธุ์ต่อไปอุดมสมบูรณ์
ค่ะ ตอนนี้นะคะให้เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า 29 นะคะ ฟังข้อความและเขียนวงกลมล้อมรอบภาพ วิธีการแก้ปัญหาที่เหมาะสมนะคะลูก น้องนาวา มาเที่ยวห้างสรรพสินค้ากับคุณพ่อคุณแม่ ขณะที่ยืนดูตุ๊กตา มีคนแปลกหน้านำขนมมาให้ เด็กๆคิดว่าควรทำอย่างไรคะลูก ค่ะ ภาพนี้นะคะ น้องไม่รับนะคะ ไม่รับของคนแปลกหน้า ส่วนภาพนี้นะคะ รับของคนแปลกหน้าค่ะ เด็กๆคิดว่าควรรับหรือไม่รับดีคะ วงกลมลงไปเลยนะคะลูก จากนั้นนะคะ เขียนเส้นพาน้องนาวา ไปหาคุณพ่อคุณแม่ โดยไม่ผ่านคนแปลกหน้า โดยเขียนลูกศรเหล่านี้ในสี่เหลี่ยมนะคะลูก ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 30 กันเลยนะคะ เขียนวงกลมล้อมรอบภาพให้สัมพันธ์กับตารางที่กำหนดนะคะลูก ให้ลูกสังเกตดอกไม้นะคะ ว่าดอกไหนนะที่หายไปนะคะ ให้ลูกวงกลมเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 31 กันเลยค่ะลูก วาดภาพระบายสีต่อเติมสิ่งแวดล้อม ในสวนสาธารณะตามจินตนาการนะคะ เพื่อนๆลองคิดซิว่าสวนสาธารณะที่เพื่อนๆชอบมีอะไรบ้าง เช่น ดอกไม้ นกนะคะ ให้เด็กๆนะคะ วาดภาพสิ่งที่เด็กๆชอบลงในสวนสาธารณะ แล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงามนะคะลูก ค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 32 กันนะคะลูก เขียนถูกในสี่เหลี่ยมของภาพเส้นทางที่ใกล้ที่สุด น้องฟิล์มและคุณแม่จะไปตลาด แต่เส้นทางเดินมีการก่อสร้าง เพื่อนๆช่วยเลือกเส้นทางที่ใกล้ที่สุด โดยใช้บัตรคำสั่งต่างๆ ดังนี้นะคะ เดินขึ้น เดินลง เดินขวา และเดินซ้ายนะคะลูก ค่ะ และในส่วนนี้นะคะ ออกแบบเส้นทางจากบ้านไปธนาคารที่ใกล้ที่สุด โดยเขียนลูกศรเหล่านี้ในสี่เหลี่ยมนะคะลูก เมื่อทำงานเสร็จแล้วอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูได้ติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ